โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอกล่าวสวัสดีนะครับ วันนี้มาอยู่กับ เออผมในเกม Minecraft Pocket Edition หนึ่งจุดศูนย์ ตัวเต็มนะ ก็วันนี้ก็จะมาทำอะไรเหรอ เบสวอลไง เข้าใจหรือเปล่าเบสวอลนะ เฮ้ย เจ้า อ่ะ มาแล้ว เราอยู่เดียวใช่ไหม ใช่ด้วยไอ้บ้า เราอยู่เดียวกันแล้วนะ เราก็ไม่มีอะไรทำมา เราอยู่เดี่ยวกัน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราก็จะไปตุยตูดกันหน่อย ไป ตุยตูด ไป ตุย ตุยตูดมันนะ ก็คือ เออ ดีว่ะ ล่วงแล้ว เอ้ย มาสิครับ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห แพ้เลยนะครับ ครั้งแรกก็ทีมกรีนเพราะมันตุยตูดผมไง อ่า ไม่มีปัญหา ไอ้ทรายเจอกูแน่ สาด What the fuck ก็ขออภัยในคำหยาบล่วงหน้าด้วยนะ เอ้ย เครื่อง โอเค วันนี้ผมอยู่ในทีมส้ม โอเคมา อ่า ขอให้มันเดี่ยวๆอีกเถอะ วันนี้แหละ โมเออ ลงมาเราจะมาตุยตูดมันอย่างรวดเร็วเลย โอเค เราก็ได้มาแล้ว มันไม่ใช่ทางนี้นะ เพราะแมปนี้ใครใครใครเขาก็รู้นะ มันต้องเปิดแบบ เลทหมดน่ะ มันต้องหมด แบบนี้ผมเกลียดมาก เพราะมันแบบ ทางมันยาวมาก อืมอืม เออ เอาดิ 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 มา ทางมันยาวมากครั้งนี้นะ ผมก็เลยแบบ อืม เกือบตก โอเค มาเรียบร้อย ไปต่อไป อุ้ยอุ้ย อุ้ย ไอ้เหี้ย สัส ใครแย่งกูนะขออีกพ่อแม่ง What the ฮู โรบินฮูด อ่ะ เอาเนี่ย มา เอาใหม่ อ่าโรบินฮูด มา คลิปใหม่จะมาในวันเสาร์วันเดียวนะ เพราะไม่มีเวลาลงเลย ตึ๊ก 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 โอเค มาแล้ว ซัดล่วงนะสีเด็กเคีย โง่นะมึงอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย ทีมเราไปนู่นแล้ว ไอ้เหี้ย มา มา ปั๊บ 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 เอ้ย มันขุดกู จัดไปตานี้ ย้าย เสีย เย้ ทีมกรีนโดนเกียร์แล้ว มา เอาจะแบบ ไม่ไว้ใจ มา มา เอาให้หนาแน่นที่สุดอะ ทีมเราจะไม่มีวันแบบ โอเคมา ทีมเรามันต้องแบบ หนาแน่น มาหนาแน่นหนาแน่นหนาแน่น โอเคหนาแน่นแล้ว อึ๊บ ขอหน่อย เฮ้ย ใจเย็น ไอ้สัส ไง มันอาจจะผิด พลาดทางแบบ แบบมันจะไม่มีลูกศรการเดินการอะไรนะ แต่มันอาจจะตี เกือบ ตาย กดตรงไหน ไม่ ไม่มีก็ไม่เอาครับ ระวัง อ่ากลับอีกแล้วเหรอ ไม่มีวันเว้ย อ่า มันไม่มีนะ ขอตัดคลิปได้ไหมเนี่ย ไม่สนแล้ว วู้ฮู้ ชนะกันแล้ว คลิปนี้ก็ชนะกันไปอันเป็นที่เรียบ ร้อยแล้วนะ คลิปนี้แหลกมากเป็นอะไรที่แหลกสุดๆ เข้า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  เลดครับทีมเลด โอเคมันดีมันไม่ โอ้ดีมันไม่ทีมอื่นไงมันแบบ ทีมอื่นผมแบบ ไม่ใช่แต่ผมชอบทีมแดงอะถ้ามันมีให้เลือกคือแบบ มันจะเกรียนไปไหมถ้าแบบ ผมไปแบบ เดี๋ยวผมจะหาเล่นในคอม อ่า หาโหลด Minecraft พี ซี มาเล่นในโทรศัพท์กันมั่งดูเสีย งั้นรอเวลาอย่างเดียวนะ ผมก็มีเซิร์ฟของตัวเองแต่ยังไม่ได้ใช้นะ ไม่ได้เปิดให้เล่นเพราะเครดิตผมหมดตอนนี้ผมก็ยังปรับปรุงเซิร์ฟอะไรไม่ได้เลยโอ้ย เอาให้มั่งเด้เฮ้ย เกือบล่วง โอ้ย เกือบล่วง อืม อือหือ ถอย ถอยเลย เจ้าไม่มีสิทธิ์ได้นะ บัดนี้ จะมาเล่นตานี้ตาสุดท้ายของเรานะในเซิร์ฟเราจะเล่นแบบ เอาให้รวดเร็ว และทันการตอนนี้มันก็ อ๋อ ติด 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 โอ้โห นะ มันก็มีหลายแบบ มีหลายแบบกันทีเดียวที่ผมมาเล่นนะทีนี้ คือผมอยู่ทีมเลสไง มันแบบ ผมชอบทีมเลสนะ ผมได้ความชอบทีมเลสมาจากใคร มาจากพี่แชมป์ เพราะพี่แชมป์เอ้ย ชอบทีมเลส โอเคได้ พอดีเลย อู้ โอเคเราจะใช้ที่ขุด ดาบ ฟิกพอ และคือที่ขาดไม่ได้ก็คือ Block Launcher เอ้ย ไม่ใช่ จะบ้าเหรอ Block Launcher มันเกี่ยวอะไรด้วย เอา โอเค มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรหรอก อืมเกรียนว่ะ เฮ้ย เกิดไม่ได้